พวงใหญ่อ่าสมมติว่าคุณมีองุ่นพวงใหญ่อยู่หนึ่งพวงนะครับ พวงนี้หนักเป็นกิโลเลยคำถามคือคุณควรจะล้างหมดเลยไหม หรือคุณจะล้างทีละนิดล้างทีละครึ่ง เพราะนั้นมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เราลองมาดูนะครับ บางครั้ง ถ้าคุณล้างพวงใหญ่หมดเลย พวงหนึ่งเป็นกิโล คนในบ้านคุณมีอยู่สองคน คุณจะกินยังไงหมด แล้วคุณจะกินยังไงทัน นะครับ อย่าลืมนะครับ พอมาล้างเนี่ย มันมีอายุของมันที่มันสั้นลง เช่นบางสองวันเนี่ยมันเริ่มจะเหม็นนะ แต่ถ้าคุณเก็บไว้มันอาจจะเก็บไว้ประมาณห้าหกวัน เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดในกรณีกลับกัน คุณมีองุ่นหนึ่งพวง แต่คุณล้างมันทีละยึกยึกยึกแบ่งคุณแบ่งเป็นสิบครั้ง แต่คนในบ้านคุณมีตั้งหกคน แล้วมันจะพอกินไหมล่ะ แล้วกลายเป็นว่าเหลือๆเนี่ยคุณล้างเป็นสิบวันมันจะเน่าซะละ เพราะฉะนั้นอันนี้เปรียบเทียบกับการทำงานได้ยังไง เออ เราก็จะเปรียบเทียบในการทำงานเนาะ เปรียบเทียบก็คือว่าเวลาเราทำงานเนี่ย งานชิ้นหนึ่งเนี่ย คุณจะแบ่ง ทำได้หลายวัน คุณจะทำให้เสร็จภายในวันหรือสองวัน คุณก็ต้องมาดูปัจจัยสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบ นะครับ เช่น มีคนต้องทำงานต่อจากคุณไหม ถ้าเขาต้องทำต่อ คุณก็ต้องทำงานที่มันเร็ว ถ้าไม่มี คุณก็ต้องดูว่าการที่คุณเสร็จเร็วเสร็จช้า นะครับ เช่นคุณล้างองุ่นทั้งพวงเลย คือคุณทำงานชั้นชิ้นเดียวทั้งทั้งวันเลย แต่คุณมีงานอื่นไหมที่มันส่งผลกระทบ ถ้าคุณทำงานแต่ชิ้นนั้นชิ้นเดียว นะครับ เช่นไม่มีงานอื่นด้วย แต่คุณไปทำงานอันนั้นอย่างเดียว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรล่ะ อืม นะครับ เราก็ต้องนั่งคิดทุกๆเรื่อง หรือว่าในกรณีกลับกัน นะครับ คือ แทนที่คุณจะทำครั้งเดียวให้มันจบ คุณไปซอยย่อยเลย แล้วคราวนี้มันเลทมันช้าออกไป มันจะส่งผลกระทบอย่างไรกับคนอื่นบ้าง เพราะฉะนั้นในการทำงานเห็นไหมครับ เราต้องคิดทุกอย่างให้รอบคอบทุกมิติ เออ งานของเราในชิ้นหนึ่งเนี่ย เราควรจะแบ่งมันทำไหม หรือทำให้มันจบ โดยดูปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เช่นบุคคล หรือผลกระทบที่มันเกิดขึ้น นะครับ ทำชิ้นหนึ่งนานเกิน ถ้าคนต่อที่เขาต้องทำต่อจากคุณนะเขาต้องเร่งงาน มันก็จะทำให้การทำงานของอีกคนหนึ่งเนี่ยมันล่าช้าเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นอันนี้กลับไปนั่งคิดนะครับ องุ่นหนึ่งพวง ควรจะกินกี่รอบ ควรจะล้างกี่ครั้ง เราต้องคิดให้รอบคอบนะครับ มองให้ออกมองให้จบ ถ้ามันมีผลไม้อื่นอยู่ด้วยล่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็นปัจจัยให้คุณคิดอีกเยอะแยะ มีคนกี่คนล่ะ อ่า และองุ่นมันราคาเท่าไหร่ สถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง นะครับ สถานการณ์ตอนนั้นเช่นฝนตกทุกวันเลยคุณไม่มีเวลาไปไปซื้อเห็นไหมมันมีปัจจัยรอบข้างที่เกี่ยวข้องเยอะมากในการทำงานเหมือนกัน เราต้องคิดให้ละเอียด คิดปัจจัยรอบข้าง นะครับ ที่ส่งผลต่อการทำงานของเรา คิดให้ละเอียดทุกเรื่องนะครับ คุณจะเป็นคนเก่ง สวัสดีครับ